การทำกรรมฐานทุกเวลาเราสามารถที่จะทำกรรมฐานได้ทุกเวลาทุกขณะจิตเพียงแค่เราหาคำบริกรรมหรือบทสวดมนต์มาภาวนาในใจของเราไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามกินเดินนั่งนอนทำงานเราสามารถที่จะภาวนาบทบริกรรมหรือบทสวดมนต์ในใจของเราได้ นั่นคือวิธีการทำกรรมฐานทุกเวลากรรมะคือการกระทำฐานก็คือจิตเมื่อจิตบริกรรมบทใดก็ได้บทสวดมนต์หรือคำบริกรรมนั่นคือการที่เราหางานให้จิตทำคือกรรมฐานนั่นแหลสาธุ